สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้พบกับมาในช่องของมีมาร์คไม่ได้ถ่ายคลิปหลายคลิปเลย ไม่ว่างทำแต่งานโอเควันนี้ว่างแป๊บหนึ่งก็จะมา อะไรดีแกะกล่องเนาะแกะกล่องดีกว่าพอดีว่ามาร์คได้ลง TikTok ไปพักหนึ่ง นะครับลง TikTok ไอ้ต้นบอนกระดาษยักษ์มาร์กอะ ไอ้ต้นใหญ่ๆอะ แล้วก็ไปเจอพี่อยู่คนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขามีบอน กระดาษยักษ์ ดำเออ เขาเรียกไงบอนกระดาษดำยักษ์ ใช่ปะอันนี้ปะ น่าจะใช่นะ ก็เลย นั่นแหละครับไม่พลาดทำการสั่งซื้อครับ <laughs> แต่ก็พี่เขาก็น่ารักนะครับให้มาในราคาถูกๆเนาะก็ เทคนิคมาใช้การ <laughs> ผูกพันธมิตรเพื่อจะได้ของราคาถูกโอเคมาไม่เสียเวลา ดู มันหนักมากทุกคน ทุกคนเห็นว่านี่คือกล่องเล็กๆโต๊ะมาร์กนี่สูงหนึ่งเมตรนะครับ เอ๊ะไม่ใช่ดิแปดสิบเซน อันนี้สูงกว่าแปดสิบเซนงั้นมาร์กจะยกขึ้นมา โอ้ยนี่ โอ้ทุกคน มันใหญ่มาก อันนอนได้ไหม นี่โอ้ยหนัก มันคือต้น บอน กระดาษ ดำยักษ์นะเรียกไม่ถูก โอเคต้นอะไรก็ช่างเนี่ยเดี๋ยวจะมาแกะกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวล่ำเวลา มันแกะฝั่งไหนอะฝั่งหัวฝั่งท้ายไงอะ แกะไงอะ แกะอย่างนี้แหละเนาะ ยังไงมันก็ต้องแกะจากกล่องเหมือนกัน โอ้ ทุกคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแกะให้เสร็จก่อน เดี๋ยวให้ดูอีกที โอ้โห โอ้โห ออกได้ยัง เดี๋ยว นี่ครับทุกคน โอ้ นี่ก็ส่งตอร์ปิโดมาให้หรือเปล่าวะเนี่ย ใหญ่มาก นี่เลย แขนมาร์คพอดีเลย โอ้ โห ใหญ่มาก โอ้ขอบคุณ ขอบคุณพี่เขาคนนั้นจริงๆฮะ ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ คือ ต้นไอ้บอนกระดาษเขียวของมาร์กอะว่ายักษ์นะ ที่ต้นใหญ่กว่าอีกอะ โอเค เรามาแกะกันเลย มาแกะข้างใน ของเขาเขาห่อไอ้นี่มาให้ด้วยกันหัวมันช้ำ เพราะว่ามาร์กบอกเขาบอกว่า ถ้ามันมียอด ถ้ามันมีหลอดอะนะ เอาหลอดไว้ให้ด้วยนะ อย่าตัดทิ้งนะพี่จ๋า มาโอ้ มันใหญ่แท้ อ๋อแต่แต่หัวก็แห้งนิดหน่อย เขาน่าจะปลูกในดินแห้งนะเนี่ย เพราะว่ามันเป็น เป็นฝุ่นๆอ่ะ ดินมันเป็นฝุ่นๆอ่ะ
ต้องค่อยๆนะ เพราะว่าคัตเตอร์คมกลัวจะเข้าเนื้อน้อง
นี่ครับทุกคน โว้ บลักกัก โอ้ นี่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 มีหลอดด้วย ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมถึงเหลืองอ่ะ เนี่ย ติ่งนิดเดียวน่ะ เหลือง โอ้โห สุดยอด แบบ ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดแล้วมันใหญ่จริงๆ มันเป็นคลิปแกะกล่องที่อลังการมากครับ คลิปนี้ อ่า ได้มาในราคาที่ไม่แพงนะครับ ไม่แพง ไม่แพง ไม่ถึงห้าร้อยอ่ะ ไม่ถึงห้าร้อย ใหญ่ขนาดนี้ไม่ถึงห้าร้อย ปกติใหญ่ขนาดเนี้ย ที่มีใบด้วยมาร์คเห็นราคาหลักพันเลยนะ พันแบบ อย่างของมาร์กอะมีคนมาตีราคาให้ทั้งสี่พันนะ ต้นของมาร์กอะ แต่ว่านั้นมันมีใบไง แต่โคนแค่นี้เอง ประมาณประมาณเนี้ย โคนประมาณเลยฝ่ามือมาร์กนิดนึงอะประมาณเนี้ย น่ะ คนเขาตั้งสี่พันนะครับ มีคนตีราคาให้มาร์คสี่พันนะ แต่มาร์คไม่ได้ขายนะ แล้วคิดดูขนาดเนี้ย เท่าไหร่ โอ้ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ เป็นคลิปแกะกล่อง เห็นกล่องมันใหญ่ มันน่าตื่นเต้น เดี๋ยวมาร์คก็จะไปทำงานละ มาแกะกล่องถ่ายคลิปก่อน เพราะว่ามาร์คไม่ได้ถ่ายคลิปมาตั้งหลายคลิปเลยนะฮะ โอเคก็คลิปนี้มีประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยละกัน เดี๋ยวว่าง ถ้าว่างมาร์คจะ ถ้ามีโอกาสมาร์คปลูกตัวนี้จะทำคลิปให้ดูละกันว่า มาร์คปลูกยังไงนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ